อ่ะ มื้อนี้สิพาทีมงานออกไป ให้ไปหน้าบัดนี้ฮะ เกียมพร้อมออกไปมัดเข่า ซอยทางน้องชายเพิ่น แต่มาบ้านแล้วก็ซอยกันไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่รถตอกๆเข้าอ่ารถไถนาน่ะ สิไปหาปลาพร้อมพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวพอกัน
เออคือบ่เฮ็ดเถียงจังซี่แหละ
อ่าตอนนี้ นี่คือเบิ่งเนาะเถียงนาเพิ่นกำลังมุ่งหน้าไป หน้าพี่น้อง อืม เดี๋ยวสิไปมัดเขา
แต่นั่นน่ะคือบ่ใส่ฮะ
อืม ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าว เด็กข้าวเหลืองเลยพี่น้องเอ้ย เขตดอนไส้เนาะเมืองสุขุมาแขวงจำปาสัก นี่โซเฟอร์เฮาจัดไป
อ่ะ นี่ สองคนมา
มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง แต่จุดที่เฮาสิมามัดเขาซอยไอ้น้องเฮามื้อนี้ เดี๋ยวชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็
ยังว่าเทียมที่ขามันนี่แหละ
ลง
นี่ยังซ้ำนี่นี่คือบ่ดีนี่
ซ้ำสิได้เป็นข้าวเป็นน้ำพี่น้องเอ้ยหลังสู่แดด หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินคือก็ว่า อืม นี่เถียงนาของ ไอ้น้องเฮาแหละนี่ ลงขาแล้วก็มี แบบนี้แหละชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา เฮ็ดชนบท นี่นี่ก็เถียงนา
พ่อนะที่บอก
วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา ก็ต้องได้ทำมาหากินแบบชาวไร่ชาวนานี่แหละเออก็เก็บ ฮอดยามฤดูเก็บเกี่ยวข้าวก็ ลง เกี่ยวข้าว นี่ให้น้องมาก่อนเพิ่นก็ลงมัดก่อนแหละเนาะ แล้วเป็นครึ่งแล้วจัก เดี๋ยวลงมัดข้าวซอยพี่น้องบัดนี้ ไอ้น้องเขาลงก่อนนะ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย นี่นี่ก็คือเขาที่เพิ่นมัดแล้วเนาะเออมัดไว้มัดไว้แล้วก็คนขึ้นรถตอกตอกรถอีแตนแล้วก็เอาขึ้นไปไว้นวดไว้ปั่นปั่นออกมาเป็นข้าวเปลือกแล้วก็เป็นข้าวสีต่อ <laughs> หลายขั้นตอนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางหัวหน้าทีมเพิ่นนี่สีพายก็เป็นเป็นหัวหน้าทีมมัดเข่าก็เป็นอีกโอ้จะได้เมื่อยอยู่บ่
โอ้ย
บ่ปานใดบ่หรือว่าเมื่อย
กำลังเลยเขาหกสิบมัดเมื่อยบ่ได้ได้เนี่ย คันใดแต่ผ้าเฮือนพ่อแต่หาใบใช่ไหม
<laughs> เออ น่า
เอาดีๆเด้อจบกันนี่พอเป็นแป๊บ แป๊บบ่
<laughs> น้องเขาขยันดีพี่น้องอืมอ่าเดี๋ยวติดตามกันไปต่ออีกตั้งผู้ขาก็สิลงมัดคือกันแหละจักหน่อยนี่มัดเข่าซอยกันพี่น้องหลังจากขายเครื่องแล้วก็มามัดเข่าซอยกันบัดนี้หอดย่ามไปขาไปขายก็ไปบ่ถนัดปานใดดอกเคยเฮ็ดมาอยู่หักหึงแล้วบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ก็มีแต่ลงมัดเนาะเพราะว่าเกี่ยวมันเขาจะใส่เครื่องจักรตัดหญ้าเนาะมาประยุกต์ใส่เฮ็ดแบบว่าตัดเกี่ยวเลยมาทางนี้ก็มีแต่มัดพู้นแหละฮอดอ่าส่วนๆอันนั้นที่ว่าเห็นเหลืองๆที่ว่าเราสิมัดมื้อนี้อ่าก็พอดีแหละประมาณสองชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยซอยกันหลายคนนี่ทีมงานนี่ยังอีกสองคนบ่ทันลงเนาะยังจัดสรรเครื่องอีกอยู่มาทางนี้เพิ่นใส่มือเกี่ยวเนาะทางนี้เนาะอุ๊ยตะ <laughs> เกือบล้มพี่น้องสาวให้ชาวนาเพิ่นมาทางนี้เพิ่นก็ใส่เคาะเกี่ยวเอาหรือว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นเกี่ยวเกี่ยวข้าวอ่ะเดี๋ยวพาย่างชมบรรยากาศทุ่งนาต่อไปอีกโอ้เมื่อยแน่ล่ะพี่น้องเอ้ยมัดข้าวยังบ่ทันแล้วนี่เดี๋ยวสิย่างไปทางเหนือเพิ่นอีกก่อนทีมงานมานำกันนี่บ่ได้เวียกหรอกพี่น้องเอ้ยมามาย่างแล้วให้มันตกคันไถนาซื่อๆ เพิ่นจะใส่คอเกี่ยวเนาะ ข้าวเหลืองงามเลยพี่น้องเอ้ย พอเก็บเกี่ยวเบิดแล้วนี่แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นบุกชาวนาเพิ่นบุก ลุยกัน ฟ้าวแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาหอดสวนป่านะ วิวดีพี่น้องเอ้ยยามแต่ว่าแดดร้อนนะยาม เก็บเกี่ยวข้าวนี่เนาะ ชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็สู้ซนดีเนาะ แดดก็บ่มีอุปสรรคว่าซั่นซะบ่เป็นอุปสรรค ขนาดห้องน้อยๆปลาซิว หลายพี่น้องปลาซิวน้อย โอ้ ห้องหมวกควาย หมวกควายนอนธรรมดา มาเพราะแต่ลำบากได้นี่ผู้นี้ บ่เฮ็ดหยังเลยนี่ <laughs> กลางแดด <laughs> อยากมาเที่ยวเบิ่งไร่นาพี่น้องเอ้ย เขตป่าจั่งสิใส่เบ็ดกบก็ได้เดะนี่พี่น้อง ยามยามนี้ก็สิใส่เบ็ดกบก็สิพอได้อยู่ เป็นป่าเป็นดงจั่งซี้แหละผู้ข้าก็เคยใส่อยู่แบบนี้ เคยหากินแต่ข้าวนะ เข้าป่าเบิ่งพี่น้อง ตอนที่เพิ่นใส่ลีหาปลาจักสิได้หลายส่ำใด นี่เนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้ เขาเอิ้นอิหยังล่ะแบบนี้ ตรง เติงเขาเอิ้นเติงพี่น้องแบบนี้ ตามภาษาท้องถิ่นแล้วจักสิเอิ้นหยังบ่จักคือกัน <laughs> เดี๋ยวเขาจะจักจักหน่อยเขาสิกู้อันนี้ขึ้นเนาะว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ อืมหน้าตอนหน้าเติงก็สิเป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้น้ำบก สิหาวิธีเอาปลาบัดนี้ เดินทางโดยความผิดหวังพี่น้องไปหาปลาบางหนึ่งบ่ได้ปลาน้ำมันเขิน ปลาบ่ลงตอน บ่รู้วิธีเอาเลยกลับตัวเปล่า <laughs> ผิดหวังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปมัดข้าวต่อบัดนี้ โอ้ผักขะแยง ดึก มาเบิ่งวิธีเกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิมพี่น้อง นี่ชาวไร่ชาวนาเพิ่น <laughs> ตากแดด แดดก็ร้อน แดดบ่เป็นอุปสรรคย้านแต่ฝนตกพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว ใกล้แล้วล่ะตินี่ <laughs> จั่งใดก็ขึ้นพักผ่อนเนาะบัดนี้เนาะ ปัจจุบันชาวนาส่วนใหญ่เพิ่นจะใส่อันนี้เนาะ จักรตัดหญ้ามาประยุกต์ใส่เป็นเกี่ยวข้าวตัดแล้วก็ล้มลง จะเป็นล้มลงแบบสไตล์แบบนี้ แล้วก็มามัดบัด จะมามัดเป็นแบบนี้เนาะ มัดไว้มัดไว้กองไว้กองไว้นี่ หลายๆจุดแล้วก็ใส่รถอ่าไถนาเนาะหรือว่ารถตอกๆที่ว่าเพิ่นมาขนเอาแล้วก็ไปไว้ลงโรงห้ำ มาไว้จุดนี้ ให้อ้ายน้องเฮ็ด ซ้ำสิเป็นข้าวเป็นน้ำ มาสู่ พี่ๆน้องๆได้กินได้อยากว่าซั่นซะ <laughs> ยุ่ง แต่ก็บ่ลำบากปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยุ่งยากที่ว่ามัน หลายขั้นตอนซื่อๆ แล้วบ่ทางนั้น แล้วละอ่ะขึ้นพักผ่อนตอนเที่ยงบัดนี้ อืม เก็บขึ้นไป ใส่รถตอกๆไปอีกสิล่ะพี่น้อง แล้วก็นำมาไว้ที่นี่เนาะ อันนี้เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นหยังนี่ โฮงห้ำอืมถือแล้วเนาะ เขาจะนำมาเก็บไว้จังซี่ รวบรวมกันแล้วก็ ถึงขั้นตอนนวดเขาก็เอารถมานวดเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิซอยเพิ่นกับพี่น้อง ซอยกันเอาลง ร้อนอีกแล้วพี่น้องรถไปเอง อ๋อเสียวซ่านเพิ่น รถผมมีคนขับไปเอง อ่ะใกล้จะสำเร็จพันหนึ่งเลยเนาะ เออ วิถีชีวิตชาวนา อ่า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน สู่แดดอีกพี่น้อง เพื่อสิได้ข้าวเม็ดหนึ่งมาเนาะ โอ้ ยุ่งยาก เพิ่นก็จะจัดเหรียญนำเนาะ โยนเข้าไปเพิ่นก็สิเรียนเป็นระเบียบ เพื่อเฮานวดง่ายเวลาเอารถมานวดหยิบเข้าเข้าง่าย เขาใส่รถนวดเขาจะมัดเข่าแบบบ่ต้องมีจำกัดก็ได้เนาะมัดใหญ่มัดน้อยได้เบิด เวียกงานมื้อนี้ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ในคาบเช้าเดี๋ยวคาบแลงเพิ่นก็สิต่ออีกเนาะ อืม อ่ะคาบเช้าก็สำเร็จเสร็จสิ้น อ่าเดี๋ยวคาบแลงต่อ
หาของสุด
อ่า มีคนมาส่งข้าวแล้วพี่น้องอ่า ตามรูปแบบ น้องสาวมาส่งข้าวตอนเที่ยง ทางนี้ก็ได้บักหุ่งมาตำพี่น้องตำ บ้านนอกบ้านนา ทางนี้ก็สิตำ มีแกงหน่อไม้พร้อม สุดยอด จะได้กินข้าวนำกัน ก็หลังจาก มัดแล้วเกี่ยวแล้วเนาะเขาจะเอามาปะไว้อีก จั่งซี้พี่น้องนี่ แล้วก็ ถ้ารอจังว่าแบบ มันแห้งดีๆเขาก็ ตีข้าวหรือว่านวดข้าวมาเป็นข้าวเปลือกเนาะแล้วจั่งไปเข้าโรงสี สีข้าวมาเป็นข้าวสาร หลายขั้นตอนอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ยุ่งยากลำบาก